بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับได้กลับมาพูดคุยกันในช่วงเวลาของตัฟซีรอัลกุรอาน ซึ่งหลายครั้งหลายหนที่ผ่านมาผมพยายามที่จะพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจในพื้นฐาน ของการตัฟซีรของการอธิบาย อัลกุรอานเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจเป็นพื้นฐานกันก่อนนะครับเราได้คุย ถึงความหมายของคำว่าตัฟซีรอัลกุรอาน หมายถึงอะไรแตกต่างจากคำว่าตัรญะมะห์ ซึ่งมีความหมายว่าการแปลอย่างไรระหว่างตัฟซีรกับตัรญะมะห์ต่างกันอย่างไร เพื่อที่จะให้เกิดภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าการอธิบายอัลกุรอานนี้ไม่ได้หมายถึงคำแปลเฉพาะคำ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 ถ่ายทอดภาษาเพียงอย่างเดียว แต่คือการ ทำความเข้าใจและเราจะทำความเข้าใจได้อย่างไร มันก็มีหลักเกณฑ์หลักการนะครับคือการที่เราจะรู้ภูมิหลังของอายะห์นั้นๆว่าเหตุของการประทานที่เรียกว่าซะบับนุซูลหรืออัสบาบุนนุซูลเหตุของการประทานนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็ประทานที่ไหนวันไหนเวลาใดหน้าร้อนหน้าหนาวกลางวันหรือกลางคืน ซึ่ง มูลเหตุเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ว่าอายะห์นี้ถูกประทานด้วยมูลเหตุนั้นๆนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ นำไปสู่การสร้างความเข้าใจ ในอายะห์ที่มีความแตกต่างกัน ซึ่ง ในบางอายะห์ ที่มีความ แตกต่างกันทางด้านฮุกกลมเนี่ยนะครับทางด้าน บทบัญญัติของศาสนาเราจะได้รู้ว่าข้อบัญญัติล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นอย่างไร เหมือนกับอย่างเรื่องของ อัลคัมรุที่แปลว่าน้ำเมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะถูกเรียกว่า สุราเหล้าเบียร์กระแช่ไวน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ในภาษาที่จะเรียกกันไปแต่ถ้ามันอยู่ในลักษณะของอัลคัมรุ ก็ถือว่าบทบัญญัติล่าสุดที่ถูกระบุอยู่ในอัลกุรอานนั้น ถือว่าเป็นข้อห้ามนะครับ ที่เรารู้ถึงเหตุที่มาที่ไป ของการประทานอัลกุรอานวันเวลาหน้าร้อนหน้าหนาวกลางวันกลางคืนเพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าใจว่าเอ๊ะอายะไหนเป็น อายะที่เป็นบทบัญญัติล่าสุด เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าอัลคัมรูที่มีความหมายว่าน้ำเมาเนี่ย ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า กะซีรุฮามุสกิร ถ้าหากว่ามันมากแล้วเกิดความเมาวะกอลีลุฮาฮารามุนเพียงนิดเดียวเนี่ยก็ถือว่าฮารามถือว่าเป็นที่ต้องห้ามอัลคัมรู แต่ถ้าไปดูในอัลกุรอาน ในหลายๆอายะห์นะครับ ถ้าเราไม่รู้ถึงที่มาที่ไปก็อาจจะ ได้เข้าใจฮุกกลมได้เข้าใจบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างคลาดเคลื่อน เพราะว่าในยุคแรกๆเนี่ย ยังไม่ได้มีการห้ามโดยตรงนะครับ ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคแรกๆก่อนที่อายะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้จะถูกประทานลงมา ก็ยังดื่มน้ำเมากันอยู่นะครับ แต่เวลาเราพูดเรื่องอย่างนี้เราต้องระวังนะครับเดี๋ยวจะไปเป็นการกล่าวหาใส่ร้ายประนามบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีว่าดื่มน้ำเมากันขอให้เข้าใจว่า อันนี้เป็นเหตุการณ์ในช่วงแรกก่อนที่ข้อบัญญัติห้ามล่าสุดจะได้ประทานลงมา อย่าง ใน อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องน้ำเมาเนี่ยบอกว่าโทษของมันนั้นมากกว่าคุณที่เราก็ไม่เห็นว่าเอ๊ะในอายะห์นี้ ก็ไม่ได้ถูกห้ามโดยตรงถูกห้ามโดยเฉพาะนะครับได้แต่บอกว่าโทษของมันมากกว่าคุณก็ยังคงกินได้อยู่มั้ง แต่พอในระยะถัดมาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็วางลำดับขั้นนะครับโดยการ ให้บรรดาผู้คนในยุคนั้นได้เว้นระยะของการดื่มน้ำเมา เพราะอัลลอฮ์วางบัญญัติบอกว่าลาตักรอบุสศอลาตะวะอันตุมสุการอ พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้เข้าใกล้การละหมาดในขณะที่พวกเจ้ายังอยู่ใน อาการที่มึนเมา ในอาการที่ยังไม่ส่างเมาเนี่ยนะครับแล้วก็ จะไปละหมาดแล้วก็ทำให้เกิดการอ่านถูกอ่านผิดเหมือนอย่างกรณีที่ท่านอาลีอิบนิอบีตอเลบ ได้รายงานให้ฟังว่าท่านเองก็ยังไม่มีอาการส่างเมาแล้วท่านก็ไปนำละหมาดแล้วก็อ่าน อ่านสลับกันถ้อยคำกันก็ทำให้เสียความหมายและวัตถุประสงค์ในสุเราะห์อัลกาฟิรูน ที่อัลลอฮ์บอกกุลยาอายุฮัลกาฟิรูนลาอาบูดุมาตะอบูดูนข้าจะไม่เคารพสักการะในสิ่งที่พวกเจ้าสักการะ แล้วก็เวลาอ่าน ที่ ยังครองสติตัวเองไม่ได้มันก็จะสลับความหมายกันกลายเป็นว่าข้าจะสักการะในสิ่งที่พวกเจ้าสักการะ มันก็เลยเกิดความเสียหายอย่างนี้นะครับที่ท่านอาลีอิบนีอบีตอเลบเองเนี่ยท่านก็รายงานเรื่องนี้ด้วยตัวเองก่อนที่เรื่องข้อบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องน้ำเมาจะถูกห้ามในล่าสุดนะครับในช่วงนั้นบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็จะกะระยะ ก็คือเวลากินดื่มในระยะนี้แล้วเนี่ยมันจะคงความเมาอยู่ในอีกระยะเวลาเท่าไหร่แล้วมันจะไปส่างเมาไอ้ตอนเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะชนกับเวลาอื่นแล้วจะละหมาดไม่ได้มันจะเป็นผลเสียเพราะงั้นก็เลยต้อง เว้นระยะกะระยะในการที่จะดื่มน้ำเมากันเนี่ยนะครับ อย่างเนี้ยการ จำกัดพื้นที่จำกัดเวลาจำกัดอะไรเนี่ยเป็นการ ปราม ในลำดับหนึ่งเท่านั้นนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลาตักรอบุสศอลาตะวะอันตุมสุการออย่าเข้าใกล้การละหมาดในขณะที่พวกเจ้าทั้งหลายอยู่ในอาการมึนเมานะ แล้วก็พอบัญญัติล่าสุดนะครับที่ได้ถูกประทานลงมาถือเป็นการห้ามอย่างเด็ดขาด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่าอินนามัลคัมรุวัลไมซิรวัลอันซอบวัลอัซลามริจซุนมินอามัลิชชัยฏอน น้ำเมาเนี่ย อัลคัมรุวัลไมซิรแล้วก็การพนันวัลอันซอบ แล้วก็การบูชายันวัลอัซลามการเสี่ยงเสี่ยงทายเสี่ยงติ้วเนี่ย ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นงานของชัยฏอน เป็นสิ่งโสโครกเป็นงานของชัยฏอนฟัจตานีบูฮูพวกเจ้าทั้งหลายจงออกห่าง คำสั่งในท้ายอายะห์นี้ที่บอกว่าฟัจตานีบูฮูพวกเจ้าทั้งหลายจงออกห่าง อันนี้เป็นคำสั่งห้ามที่หนักหน่วงมากกว่าคำว่าอย่าทำอย่ากินอย่าดื่ม ถามว่าทำไมเพราะ ไม่ได้สั่งห้ามกินห้ามดื่มแต่ให้ออกห่างอย่าว่าแต่กินเลยแม้กระทั่งเข้าใกล้หรือไปอยู่ในวงจรไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นที่ต้องห้ามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ถึงลำดับขั้น แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าใจฮุกกลมได้ ถ้าถามว่าน้ำเมาเป็นสิ่งที่ฮารามไหม ถ้าบางคนจะไม่เข้าใจที่มาที่ไปก็จะไปเอาอายะที่ถูกประทานลงมาในช่วงแรกที่ยังไม่ได้ห้ามโดยเด็ดขาด ก็บอกว่า โทษของมันมากกว่าคุณก็ยังไม่ได้ห้ามนี่หรือบางคนก็จะออกฮุกกลมว่ากินได้แต่ว่า ถ้าเมาแล้วก็อย่าไปละหมาด ก็จะไม่เข้าใจข้อบัญญัตินะครับ แต่ถ้าเรารู้ถึงที่มาที่ไปลำดับขั้นเราก็จะได้ทราบว่าข้อบัญญัติล่าสุดนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้ามและไม่ใช่ห้ามกินห้ามดื่มเท่านั้น จงออกห่างนั่นหมายความว่าในวงจรของมันที่จะนำพาไปสู่สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นที่ต้องห้ามด้วยเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ ถึง เหตุที่มาที่ไปอย่างนี้แหละครับ ที่จะทำให้เราได้ทราบถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมายจริงๆซึ่งซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยในแต่ละวัน ก็จะไปรออยู่ที่ หน้าบ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเฝ้ารอกันว่าวันนี้จะมีอายะห์อัลกุรอานใดถูกประทานลงมา พวกเขาจะไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็จะไปนำเอา มาจากนบี เอามาทีละสิบอายะห์สิบอายะห์เอามาศึกษาเอามาทำความเข้าใจกันพอได้เข้าใจดีนำไปสู่ความเชื่อและการปฏิบัติดีแล้วก็ไปใหม่ ไปเอามาอีกสิบอายะห์เอามาศึกษาทำความเข้าใจอย่างในกรณีนี้นะครับที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนิมัสอูด ได้รายงานให้ฟังว่าพวกเราจะไปหาท่านนบีแล้วก็จะไปเอาจากท่านนบีเนี่ยทีละสิบอายะห์ตรงไหนสงสัยไม่เข้าใจสอบถามนบีนำมาสู่ความเชื่อความเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติ อย่างนี้นะครับจนกระทั่งอับดุลลอฮ์อิบนิมัสอูดบอกว่าไม่มีอายะห์ใดในอัลกุรอานที่พวกเราจะไม่รู้ไม่เข้าใจว่าอายะห์นี้ถูกประทานลงมาด้วยเรื่องอะไรด้วยเหตุอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น บรรดา ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีบทบาทสำคัญ ในการที่จะอธิบายอัลกุรอานช่วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะเรียงลำดับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถึงแนวทางของการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยเป็นลำดับขั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เรากล่าวไปในตอนแรกครั้งก่อนๆเนี่ยว่าแม้กระทั่งคนอาหรับเองเกิดอาหรับมีสัญชาติอาหรับพูดภาษาอาหรับ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาความเป็นสัญชาติอาหรับหรือเอาภาษาที่เขาได้พูดได้เขียนกันนั้นเอาไปทำความเข้าใจอัลกุรอานโดยเพียวๆไม่ใช่นะครับเพราะว่า อัลกุรอานเป็นภาษาอาหรับ ที่เป็นภาษาเฉพาะ แล้วสื่อความหมายโดยเฉพาะแล้วถามว่าอ้าวแล้วใครจะเข้าใจได้ มันก็มีหลักเกณฑ์มีวิธีการของการอธิบายนะครับที่เราเรียกว่าตุรุกตุรุกุตตัฟซีริ วิธีการแนวทางของการอธิบายอัลกุรอาน ซึ่งบรรดานักตัฟซีรอัลกุรอานที่มีชื่อเสียงในแต่ละยุคเนี่ย ก็จะใช้แนวทางวิธีการ เยี่ยงนี้แหละครับที่ ได้เอามาเป็นหลักสูตรของการอธิบายอัลกุรอานก็คือประการแรก ใช้วิธีการอัลกุรอานอธิบายอัลกุรอาน เพราะว่าอัลกุรอานบางอายะนี่มีขั้นตอนของการประทานลงมาอายะนี้บอกไว้ในกรณีข้อจำกัดมีอายะตรงอื่นมาขยายความ ก็เอาอายะอื่นที่พูดเกี่ยวกับเรื่องเดียวกันนั้นเอามาขยายความประการแรกที่สำคัญเลยก็คืออัลกุรอานอธิบายอัลกุรอาน หรือประการถัดมา ที่เรียกว่าตัฟซีรุลกุรอานิบิสซุนนะห์ การอธิบายอัลกุรอานด้วยกับซุนนะห์ ด้วยกับแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือคือคำพูดการกระทำหรือการยอมรับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ประการที่สามตัฟซีรุลกุรอานบิอักวาลิศอฮาบะห์ การอธิบายอัลกุรอานด้วยกับ คำอธิบายของเหล่าซอฮาบะห์เนี่ยนะครับหรือตัฟซีรุลกุรอานบิอักวาลิตตาบิอีนการอธิบายอัลกุรอานด้วยกับ ถ้อยคำของเหล่าตาบิอีนซึ่งถือว่าเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าเราไปดูในหนังสือตัฟซีร ที่คนบ้านเรารู้จักมักคุ้นกันดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดานักวิชาการ ครูอาจารย์เนี่ย พอเอ่ยถึงหนังสือตัฟซีรอัลกุรอานของอิบนิกะซีร เราก็บอกอ๋อเป็นหนังสือที่ ใช้กันโดยทั่วไปถามว่าอิบนิกะซีรท่านมีหลักเกณฑ์หลักการในการอธิบายอัลกุรอานอย่างไร ก็อย่างที่กล่าวให้ฟังเป็นลำดับขั้นนั่นแหละครับก็คือ ใช้วิธีการอัลกุรอานอธิบายกุรอานแล้วสองหะดีษหรือซุนนะห์อธิบายกุรอานหรือสามคำพูดของซอฮาบะห์อธิบายกุรอานหรือสี่คำพูดของเหล่าตาบีอีนอธิบายอัลกุรอานนะครับ เราลองมาทำความเข้าใจกันอย่างนี้ บาง บางคน ก็ใช้ ตำรับตำราของอิบนุตัยมียะห์ ที่ท่านได้เขียนขึ้นเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบทเบื้องแรกปฐมบทของการอธิบายกุรอานหรือที่เรียกว่ามุกัดดิมะห์ ฟีตัฟซีริลกุรอาน แกก็มีหลักสูตรตำราข้อเสนอแนะ ทั้งสี่ประการอย่างที่ว่าไปเนี่ยในการอธิบายกุรอานหรือบางคนรังเกียจชื่ออิบนุตัยมียะห์ ไม่อยากได้ยินชื่อเนี่ยนะครับแต่ว่านักวิชาการในยุคหลังๆแม้กระทั่งอิบนิกะซีรเองก็ใช้แนวทางอย่างที่ อิบนุตัยมียะห์ได้นำเสนอไว้ทั้งสี่แนวทางเนี่ยในการอธิบายกุรอาน ซึ่ง เราได้เห็นนะครับเวลาที่เราอ่านตัฟซีรอัลกุรอานเราก็เห็นแนวทางอย่างนี้ อิบนิกะซีรก็จะนำเอาวิธีการทั้งสี่วิธีการอันเนี้ยมาอธิบายอัลกุรอานในหนังสือตัฟซีรของท่านนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรลักษณะอย่างไร ยกยอดไปคุยกันในครั้งต่อไปครับวันนี้เวลาได้หมดลงก่อนวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์